สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Money Biz นะครับวันนี้อยู่กับผมณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์นะครับช่วงที่ผ่านมาหลายคนพูดถึงเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาวะเศรษฐกิจไทยถ้าเทียบกับอาเซียนไตรมาสที่ 1/2567 นี่เราเจริญเติบโตเพียงแค่ 1.5% นะครับส่วน หลายประเทศที่เราจับตามองในอาเซียนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางเวียดนามไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์มาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาสปป.ลาว ส่วนใหญ่ประเทศเหล่านี้นี่อัตราการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ สูงกว่าเรานะครับความกังวลอย่างหนึ่งที่หลายคนพูดถึงโดยเฉพาะเศรษฐกิจ ของเวียดนามช่วงนี้เรียกว่าร้อนแรงมากนะครับตอนนี้ผมอยู่กับรองศาสตราจารย์ดร.สมชายภคภาสน์วิวัฒน์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ผมเรียนถามอาจารย์อย่างนี้เลยนะของเวียดนามตอนนี้นี่น่ากลัวไหมอาจารย์
น่ากลัวสำหรับเรา นะครับ
เออ
พูดง่ายๆเป็นดาวรุ่ง
ครับ
ผมจะให้เราดูง่ายๆนะครับ ถ้ามองประมาณสักตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปีที่แล้ว ฟังให้ดีนะครับ อัตราการเติบโตของไทยเนี่ยนะครับ เฉลี่ย 2.6 ต่อปี
อืม
อาเซียน นะครับ 4.4 เวียดนามเนี่ยประมาณ 5% ครับ
โอ
โอเคนะครั้บ ทีนี้เราก็มาดูเอาเฉพาะในปี 2 ปีนี้ นะครับ ในปีที่แล้วเราก็รู้อย่างที่คุณตะกี้บอก 1.9 นะครับ ก่อนหน้านี้เรา 2.6 นะครับ
ครับ
1.9 แล้วปี ต้นปีนี้เท่าไหร่ครับ
1.5
1.5 ของเวียดนามปีที่แล้วนะครับ ขยายตัวประมาณสัก 6% ครับ นะครับ
อืม
ตอนแรกเขามีการเขียนไว้5กว่าๆแต่ 6 แล้วก็ในครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเนี่ย อัตราการขยายตัวของเขาเนี่ยประมาณ 6.5 ครับ เพราะฉะนั้นก็มีการวิเคราะห์ว่าถ้าโชคดีอาจจะอยู่ระหว่าง
ครับ
6.5 ถึง 7% ในปีนี้
อืม
ปีหน้าก็มีการคาดการณ์นะครับว่าจะอยู่ในเกณฑ์เนี่ย 6% กว่าๆนะครับ
ครับ
อันนี้คงจะเห็นได้ชัดนะฮะ และอัตราการเติบโตของเวียดนามเนี่ยพูดง่ายก็อยู่ในกลุ่มประเทศซึ่งนะครับเรียกว่าสูงมาก เพราะว่าการขยายตัวได้ถึง 6% กว่าเนี่ยถือว่านี่เก่งมาก อันนี้เป็นอันแรกก่อน
ครับ
เราดูเรื่องของอัตราการเติบโต นะครับ
ครับ
แล้ว ถ้าหากว่านะเราจะวิเคราะห์อันอื่นต่อไป นะครับ เราจะเห็นได้ชัดว่า เวียดนามนั้นเข้มแข็งยังไงครับ ลองดูนะครับ
ครับ
การลงทุน นะครับ การลงทุนเราจะขึ้นมาได้ การลงทุนของไทยในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย การลงทุนโดยตรงนะฮะ แนวโน้ม
FDI เนี่ยนะครับ
จ่าย FDI เนี่ยนะเฉลี่ยลดลง เพิ่งมาเริ่มขึ้นได้บ้าง นะครับ เราจะเห็นได้ชัดที่ตรงนี้ แต่ว่าเวียดนามการลงทุนเนี่ยเยอะมาก ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะครับ การลงทุนเนี่ยนะครับ ปีนี้เขาคาดว่าจะมีลงทุนประมาณสัก 40,000 กว่าล้าน 40,000 กว่าล้านนะครับการลงทุนโดยตรง 40,000 กว่าล้านเหรียญ
อืม
นะครับแล้วก็ การลงทุนของเขานะฮะเราจะเห็นได้ชัดว่าเป็นการเพิ่มขึ้นในช่วงขึ้นปีหลังเนี่ย เป็นการลงทุนโดยตรงของต่างประเทศนะครับสูงสุดในรอบ5ปีครับ
อืมอืมๆๆ
นะครับ แล้วก็ในกรณีการเบิกเงิน หมายถึงเวลาเข้ามาลงทุนเสร็จนะครับเขาก็จะต้องมีการเบิกในการลงทุน
ครับ
ตัวเลขก็เป็นสูงสุดในรอบ5ปีเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เรา
อืมแสดงว่า
เอาแค่นี้ก่อนว่าของเขาเนี่ยนะครับมัน กำลังอยู่ในช่วงดาวรุ่งครับเชิญเลยครับ
อ๋อแสดงว่ามันน่าสนใจมากสำหรับเวียดนามตอนนี้คือเนื้อหอมใช่ไหมอาจารย์
เนื้อหอมมาก นะครับถามว่าทำไมเนื้อหอมเอาง่ายๆเลย
อืม
เราดูกันนะฝีมือแรงงานของเขาเนี่ย
ครับ
นะครับค่าแรงของเขาเนี่ย ของเรานี่ขึ้น400ใช่ไหมครับ นะครับค่าแรงของเขาอยู่เท่าไหร่ครับถ้าอาจารย์จำตัวเลขไม่ผิดประมาณ290เหรียญสหรัฐ
ครับ
คูณ30กว่า ก็เท่ากับว่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก10,000
ครับ
ของเราเท่าไหร่ครับ 12,000 ครับ
12,000 12,000
ของเราแพงกว่าเขา นะครับค่าแรงสูงกว่าเขาแต่ฝีมือแรงงานเขาเยี่ยมกว่าเรา
ครับ
นะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยและส่วนหนึ่งที่ฝีมือแรงงานเยี่ยมกว่าเราเนี่ย อธิบายได้ชัดในเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับคุณภาพการศึกษา OECD เนี่ย เขามีการเปรียบเทียบ70กว่าประเทศ โดยวัดจากเด็กที่จบมัธยม3วิชา ซึ่งเป็นวัดความสามารถในการแข่งขันของบุคลากรขึ้น1 คำนวณ2 วิทยาศาสตร์และ3
ครับ อา
reading คือสอนให้คิด
ครับ
ปรากฏว่าเมื่อประมาณสัก 7-8 ปีแล้วเนี่ยหรือนะเราจะอยู่ใกล้เคียงกันคือระดับ30กว่าขณะนี้เราล่นไปอยู่ที่ระดับประมาณ 68-69 เกือบที่โหลครับไป70 กว่าของเวียดนามเนี่ยเฉลี่ยขึ้นมาอยู่ในอันดับนะครับบางอันอยู่ใน1ใน10บางอันอยู่ใน1ใน20ครับ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการวัดถึงเรื่องของคุณภาพของแรงงานคุณภาพเพราะฉะนั้นในกรณีก็พูดง่ายๆที่เขาเป็นอย่างนี้ข้อแรกเลย
อืม
คุณภาพแรงงานเขาเยี่ยมกว่าเราราคาถูกกว่าเรา
ครับ
ข้อ
ครับ
2นะครับเขาเรียกว่าอะไรครับเขาวางตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ดีมาก เขาวางตำแหน่งเชิงกลยุทธ์คืออะไรครับ
อืม
ก็คือว่านะครับ เขามีการทำข้อตกลงเขตการค้าเสรี กับ27ประเทศสหภาพยุโรป
ครับ
แล้วก็ข้อตกลง CPTPP กับอีก10ประเทศรวม11ประเทศ ถามว่าอันนี้ทำให้เขาเศรษฐกิจขยายตัวได้ดียังไงง่ายมากเลยครับ เพราะว่า ถ้าคุณทำ FTA กับประเทศใดก็ตาม
ครับ
หมายว่าสินค้าที่มีแหล่งกำเนิดในประเทศของคุณเนี่ย จะขายอย่างประเทศนั้น ภาษีเท่ากับศูนย์ครับไม่มีโควต้าเพราะฉะนั้นใครก็ตาม
อืม ก็คือพวกกำแพงภาษีนี่หายไปครับ
ใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปตั้งโรงงานอยู่ในเวียดนามแล้วก็ใช้วัตถุดิบให้และคนงานให้ครบ40ถือว่าสัญชาติเวียดนามแหล่งกำเนิดส่งไปยัง27ประเทศ EU ไม่ต้องเสียภาษีไม่ต้องมีโควต้า เข้าใจไหมครับแต่ของเราถ้าส่งไปโทษทีเราต้องเสียภาษีเท่ากับประเทศสมาชิก
ครับ
WTO ซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์ระหว่างประเทศเขาเรียกว่าอัตราภาษีของประเทศซึ่งได้รับการอนุเคราะห์ยิ่งฟังแล้วไม่เข้าใจภาษาอังกฤษบอกว่า
อืม
MFN rate พูดภาษาง่ายๆเป็นอัตราภาษีของสมาชิก
ครับ แปลว่า
WTO ซึ่งเสียต่ำแต่ไม่ใช่ศูนย์แต่ถ้าอยู่ในเวียดนามศูนย์ครับ
ครับ ศูนย์ศูนย์เลย
เช่นเดียวกัน ใช่ครับถ้าหากว่าเวียดนามนะครับส่งสินค้าไปยังกลุ่มประเทศ
อืม
CPTPP ซึ่งในกลุ่มประเทศเหล่านี้นะครับก็มี11ประเทศนะครับบางประเทศเราก็มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วไม่ว่าเป็นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ ญี่ปุ่นแต่ว่ามันมีหลายประเทศที่เราไม่มี FTA กับเขาเราไม่มีข้อตกลงยกเว้นทวิภาคีเช่นแคนาดาเม็กซิโกเปรูชิลี
ครับ
ความหมายที่อาจารย์ต้องการบอกคืออะไรครับถ้าเรามีสินค้า สัญชาติเวียดนาม ส่งไปยังแคนาดาเม็กซิโกเปรูชิลีไม่ต้องเสียภาษีแต่ของไทยต้องเสียภาษีเท่ากับสมาชิก
อืม
WTO แพ้เขาแต่ว่าประเทศไทยก็นึกว่าเราฉลาด
ครับ
เราไม่มี CPTPP
ครับ
รัฐบาลก็ไปทำข้อตกลง FTA ทวิภาคีกับบางประเทศเช่นเปรู
FTA ครับ
ชิลีซึ่งนั่นหมายความว่าสินค้าที่มีแหล่งกำเนิดอยู่ประเทศไทยส่งไปยังเปรูชิลีเราไม่ต้องเสียภาษีเหมือนเวียดนามเลยแต่เวียดนามเข้าไปในสห CPTPP เราก็นึกว่าเราฉลาดแล้วไม่ครับ
อืม
อีก 3-4 ประเทศเรากำลังทำอยู่เช่นแคนาดาเม็กซิโกขณะที่ยังทำไม่สำเร็จเราต้องเสียภาษีแต่ที่เราบอกว่ายังไม่ฉลาดเพราะอะไรครับ
ครับ
เพราะว่า CPTPP นั้นถ้าคุณเป็นสมาชิกมาตรฐานสินค้าต้องสูง
อืม
เราเข้าเป็นสมาชิกของ RCEP RCEP มี15ประเทศคืออาเซียน10ประเทศบวกจีนเกาหลีญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์
ครับ
นะครับอันนี้ แต่ว่ามาตรฐาน RCEP ต่างกว่ามาตรฐาน CPTPP เพราะฉะนั้นประเทศญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์ อยู่ใน RCEP และ CPTPP เวียดนามอยู่ใน RCEP และ CPTPP เพราะฉะนั้นเราส่งสินค้าไปยังไหนครับไปยังกลุ่มแคนาดาเม็กซิโกเปรูและสมมติว่าเราทำข้อตกลงเขตการค้าเสรีเราไม่มีกำแพงภาษีแต่เขาจะไม่รับเราเพราะเขามาตรฐานของเขาสูงกว่ามาตรฐานเราเพราะเขาใช้มาตรฐาน
อืม มาตรฐานสินค้า ครับ
CPTPP ของเรามาตรฐาน RCEP เช่นเดียวกันเราส่งสินค้าไปยังออสเตรเลียนิวซีแลนด์แล้วก็ญี่ปุ่นเราเข้าไปกำแพงภาษีเหลือศูนย์เพราะเรามี
อืม
FTA กับประเทศเหล่านี้แต่ถึงจุดหนึ่งเขาไม่รับเราเพราะมาตรฐานของเขาไม่ใช่มาตรฐาน RCEP แต่มาตรฐาน CPTPP แค่นี้คือตัวอย่างของอะไรครับความเซ็กซี่ของเวียดนามเพราะฉะนั้นสินค้าเขาถึงขายของในต่างประเทศได้ถูกแถมที่สำคัญดึงนักลงทุนต่างประเทศที่ต้องการแปลงสัญชาติอันนี้คือสิ่งที่เขาได้เปรียบเราอีกแล้วครับ
ที่อาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์เนี่ยได้คุยให้เราฟังเสน่ห์ที่สำคัญอยู่ 3-4 เรื่อง หนึ่งคือกลยุทธ์ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจ ของรัฐบาลของเวียดนามเอง การเจรจาทางการค้าการเข้าร่วมทางหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจ ใน แต่ละ section เนี่ยหรือแต่ละประเภทเนี่ย อันนี้เป็นจุดหนึ่ง ที่ถือว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับทางเวียดนามที่อาจารย์ยกตัวอย่าง TPP เนี่ยนะครับหรือแม้แต่กลุ่มอื่นๆที่เวียดนามเข้าไปเป็นสมาชิก อันนี้ประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่2นะเรื่องของ ราคาค่าแรง หรือว่าค่าแรง ประจำวันเนี่ยนะ แรงงานขั้นต่ำเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับประเทศไทย ค่าแรงของทางเวียดนามเนี่ยถูกกว่า ประเด็นที่3คือศักยภาพของแรงงานของเวียดนาม ถ้าวัดจากความรู้ความสามารถที่มีการแข่งขันนะอันนี้ก็ต้องบอกว่า ทาง เวียดนาม น่าจะดีกว่า นะจากตัวเลขที่อาจารย์พูดถึงว่าลำดับในการสอบแต่ละอย่างที่ผ่านมาทั้งคณิตศาสตร์หรือวิชาคำนวณนะทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิชาทางด้านของการเรียนรู้นะ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของวิทยาศาสตร์เพราะฉะนั้น 3-4 ปัจจัยหลักค่าแรงศักยภาพรวมไปถึงเรื่องของ นโยบายของรัฐบาลเองที่เข้าร่วมกลุ่มทางการค้าต่างๆอันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เวียดนามน่าสนใจและอัตราการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของเวียดนามน่าสนใจถูกต้องไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับ แต่ยังมีข้อต่อไปครับ ข้อที่ 4 เวียดนามนั้นนะครับได้มีการเขาเรียกว่าอะไรครับ
ครับ
เก่งมากวางนโยบายต่างประเทศ นะครับเขาเองนะครับวางนโยบายดีกับทางด้านของรัสเซีย นะครับ ดีกับอเมริกา นะครับน่าสนใจนะครับเขาดีขณะเดียวกันเขามีปัญหากับจีน
คือเอาหมดเลย
เรื่องเกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้ แต่เขาก็ดีกับจีน เพราะฉะนั้นเราสังเกตดูเลยภายใต้นะครับความขัดแย้งเขาสามารถได้รับการยอมรับนะครับจากทั้ง3ประเทศได้
คือนอกเหนือจากที่คุยกับทางอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับที่ประเด็นที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความเซ็กซี่หรือว่าความน่าสนใจในการลงทุนของประเทศเวียดนามแล้วก็ทำให้อัตราการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ของเวียดนามปรับตัวสูงขึ้น ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับไทยคงไม่ต้องบอกนะครับว่าต่างกันขนาดไหนเรา 1.9% 2% กว่าๆเวียดนามโตที 6% 7% การเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของเวียดนามแน่นอนฮะมีปัจจัยหลายอย่างที่เข้ามาเกี่ยวพันหรือเกี่ยวข้อง 3-4 เรื่องที่อาจารย์สมชายพูดถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะฝีมือแรงงานเรื่องของค่าจ้างหรือว่าค่าแรงขั้นต่ำที่ถูกกว่าเรื่องเกี่ยวกับนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของเวียดนามแล้วก็การวางกลยุทธ์ต่างๆของเวียดนามในการเป็นพันธมิตรกับทางกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มประเทศการค้าระหว่างประเทศหลายต่อหลาย segment พวกปัจจัยเหล่านี้นี่แหละครับที่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญหลัก แต่นอกเหนือจากนี้นะผมมีตัวเลขหรือว่ามีข้อมูลดิบ ที่จะนำมาฝากเพิ่มเติมนะเพื่อจะได้รู้ว่าทำไมเวียดนามถึง โตเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งคือการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของเวียดนามนะปี 2567 นี่คาดการณ์ว่าจะโตประมาณสัก 7% อัตราการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยถ้าดูจากทาง หลายสำนักนะครับที่มีการคาดการณ์กันไม่ว่าจะเป็น 6% กว่าๆของ ADB นะตลอดต่อเนื่องปี 2568 ที่จะโตประมาณสัก 6% ตัวเลขทางเศรษฐกิจ ของเวียดนามสิ่งสำคัญเลย ที่ มีการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจ ที่ค่อนข้างมาก มาจากแรงส่งเยอะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟื้นตัวของภาคการลงทุนของทั้งภาคเอกชนแล้วก็ทางรัฐวิสาหกิจ แรงส่งของการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนจากต่างประเทศ ช่วงที่ผ่านมาเราก็เห็นนะครับว่าการลงทุนจากต่างประเทศของเวียดนามน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง หลายประเทศนะครับที่นายกรัฐมนตรีของไทย คุณเศรษฐาทวีสินเดินทางไปชวนนักลงทุนรายใหญ่ๆ เข้ามาลงทุนในประเทศไทย ส่วนใหญ่เขาจะแวะเหมือนกันนะ เขาไม่ได้มาแค่ไทยที่เดียวเขาแวะเวียดนาม เขาแวะมาเลเซีย บางที่อาจจะไปแวะที่อินโดนีเซีย คือถ้าดูในกลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ย หรือว่า Southeast Asia เนี่ย ที่น่าสนใจในการลงทุนเนี่ย สิงคโปร์ เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย ประเทศไทย อยู่ในกลุ่มนี้แหละครับ 4-5 ประเทศ แต่แรงส่งที่เกิดขึ้นจากการลงทุนโดยตรงของนักลงทุน หรือแม้แต่การสร้างคลาวใหญ่ๆ <laughs> อันนี้เพิ่งมีข่าวไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่แหละนะ ที่จะมาลงทุนในเวียดนามลงทุนในมาเลเซียเนี่ยแล้วก็ข้ามบ้านเราไปนะครับ การส่งออกของเขาแข็งแกร่ง ล่าสุดนี้ข้าวส่งออกมากนะครับ แนวโน้มการส่งออกข้าวสูงขึ้นด้วยผมเจอข่าวล่าสุดซึ่งก็มีความเป็นห่วงเพิ่มเติมเหมือนกันสำหรับข้าวพันธุ์พื้นเมืองของประเทศไทยที่เลี่ยงจะสูญพันธุ์นะฮะ คือข้าวหอมพวงของเวียดนามตอนนี้เกษตรกรไทยนำมาปลูกมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือผลผลิตที่ได้ต่อพื้นที่เนี่ยค่อนข้างสูง ความไวต่อแสงหรือว่าการปลูกระยะสั้น อันนี้เป็นปัจจัยหลักแล้วก็ทนต่อศัตรูพืชต่างๆทำให้ ชาวนาหรือว่าเกษตรกรไทยในบางพื้นที่ นำข้าวพันธุ์เวียดนามเนี่ยข้าวหอมพวงเนี่ยของเวียดนามมาปลูกแทนข้าวหอมปทุมนะครับ อันนี้ก็ต้องระวัง นอกเหนือจากนี้นะเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็การบริโภคที่ปรับตัวดีขึ้นเห็นนะนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยนะเดินทางไปเที่ยวที่เวียดนามกันเยอะมากขึ้นแล้วก็ไม่ใช่แค่เฉพาะของคนไทยที่ไปเวียดนาม ลักษณะภูมิประเทศลักษณะของแลนด์สเคปต่างๆของเวียดนามก็น่าสนใจทะเลสวยมีภูเขา มีทะเลทราย มีศิลปะวัฒนธรรมอันนี้ก็ดึงดูดให้การท่องเที่ยวของเวียดนามน่าสนใจและมีคนเข้าไปท่องเที่ยวนำเม็ดเงินเข้าสู่เวียดนามมากขึ้นนะครับ ปัจจัยอื่นๆนอกเหนือจากนี้นะการบังคับใช้กฎหมายที่เขามีการปรับปรุงอย่างเข้มงวดนะเรื่องของการบริโภคการส่งออกต่างๆที่เป็นแรงผลักดันผ่านดิจิทัล ผ่านพื้นที่สีเขียวอะไรต่างๆนานาพวกนี้มันไปสร้าง บรรยากาศการลงทุน ที่เกิดขึ้นนะครับ ตัวเลขหรือว่าข้อมูลดิบที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งก็คือ มีการคาดการณ์นะ ว่าปี 2572 เนี่ยนะ เวียดนามอาจจะโตมากกว่าไทยก็ได้ ถามว่าเปรียบเทียบยังไง ลองดูฮะ ขนาดของประเทศไทยนะ 510,890 ตารางกิโลเมตรอันนี้นับเฉพาะพื้นดิน เวียดนามมี 310,070 ตารางกิโลเมตรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณสัก 60% ปัจจัยที่สำคัญผมว่าตรงนี้แหละ ประชากรครับ ของเรามีประมาณ70 ล้านคนเวียดนามมี103ล้านคนนะครับ ประชากรมากกว่าไทยถึง 43% เพราะฉะนั้นความหนาแน่น ต่อตารางกิโลเมตรเนี่ยของที่เวียดนามเนี่ย332 คนต่อตารางกิโลเมตรของไทย137 คนต่อตารางกิโลเมตรคำถามก็คือว่าเพราะอะไร แน่นอนส่วนหนึ่งก็คือคนเวียดนามยังอยู่ในวัยทำงานอยู่ และนอกเหนือจากนี้ก็เป็นเด็กที่จะเจริญเติบโตเพิ่มขึ้น ไม่เหมือนกับบ้านเรานะครับ บ้านเราตอนนี้เข้าสู่วัยสังคมผู้สูงอายุนะ60 ขึ้นไปนี่ 20% นะครับ ลองดูครับ ว่าอัตราส่วนในการอุปโภคบริโภค แล้วผลิตผลที่จะสามารถทำให้เกิดดอกออกผลเพิ่ม สัดส่วนที่เกี่ยวข้องกับกำลังการผลิตหรือว่าเศรษฐกิจของในประเทศเนี่ย ของใครมากกว่ากัน ประชากรของเวียดนามครับ โตปีละ 1% เด็กเกิดใหม่นี่แหละ ของเราอยู่ที่ 0.3% แม้ว่าอายุเฉลี่ยของเวียดนามจะน้อยกว่าก็ตามที นะครับ แต่ ถ้าดู ในส่วนของอายุไข อายุเฉลี่ยนี่ผมหมายถึงเรื่องของวัยแรงงานนะ ของเวียดนามเขาแบบ 32% เนี่ย วัยหนุ่มสาวมากกว่าของเรา ของเรานี่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสัก40 ปีนะ อายุเฉลี่ยหรือว่าอายุไขของเวียดนามเนี่ยนะอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 75 ของเรา 77 อันนี้ใกล้เคียงกันไม่แตกต่าง นะฮะ ในด้านเศรษฐกิจบ้าง ตอนนี้ขนาดของเศรษฐกิจเวียดนามอยู่ที่ 259,957 พันล้านดอลลาร์ ของเราอยู่ที่ 543,798 พันล้านดอลลาร์ ถ้าคิดง่ายๆ นะถ้าของเราโตหรือว่า GDP ของเราอยู่ที่ประมาณสัก20 ล้านล้านบาท จริงๆตัวเลข GDP เราอยู่ประมาณ 18-19 ล้านล้านบาทนะผมเอาตัวเลขกลมๆจะได้เห็นภาพง่าย ของเวียดนามอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งของเขาก็มีประมาณสัก10 ล้านล้านบาท แน่นอนนะ บางท่านอาจจะบอกว่าเพราะอัตราหรือว่าตัวเลขของ GDP ของเวียดนามเนี่ยต่ำกว่าประเทศไทยเมื่อเทียบกัน ถ้าหากว่าจะมีการพัฒนาเนี่ยนะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่โตขึ้นเนี่ย ของเขาอาจจะได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่า ของเรากว่าจะขยับได้มันอุ้ยอ้ายเพราะมันใหญ่มันเคลื่อนตัวช้า ก็ ถูกในระดับหนึ่ง แต่อย่าลืมมันมีปัจจัยอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะฮะ นอกเหนือจากนี้ดูคนว่างงานซะหน่อยเวียดนามว่างงานเยอะนะ 3.11% นะแต่ว่าไทยเนี่ยว่างงานเพียงแค่ 1% เท่านั้นนะ ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลดิบ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้น ระหว่างไทยกับเวียดนามที่มันมีความแตกต่างกันเพิ่มเติมก็คือความเหลื่อมล้ำ ทางด้านเศรษฐกิจ ความเหลื่อมล้ำของไทยนี่ค่อนข้างสูงแกประหว่างคนรวยกับคนจนห่างกันมาก แน่นอนเวียดนามก็คล้ายกันมีปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันรัฐบาลเวียดนามต้องดำเนินการในการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเหมือนบ้านเรา แต่การใช้กฎหมายที่เข้มงวดของเขา ส่วนหนึ่งมันส่งผลสะท้อนออกมาถึงความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างๆในต่างประเทศ ที่เข้าไปลงทุน อันนี้เป็นข้อมูลดิบที่ ผมให้ไว้ เพื่ออย่างน้อยเนี่ยเวลาที่เราจะตามเศรษฐกิจของเวียดนาม ที่ เจริญเติบโต และมีการพูดถึงว่าเวียดนามจะโตกว่าไทยในปีนั้นปีนี้เนี่ย ปัจจัยพวกนี้แหละครับที่เราลองเอามาเปรียบเทียบดู เป้าหมายของทางด้านของการดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจของไทย เป็นยังไง เป้าหมายของการดำเนินนโยบายต่างประเทศที่เราจะไปอยู่ในกลุ่มสมาชิก ในกลุ่มประเทศต่างๆที่เกี่ยวข้อง กับทางด้านเศรษฐกิจหรือแม้แต่ตอนนี้ที่เรายื่นไปกับบริกเนี่ย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะทำให้ตลาดที่จะเกิดขึ้นทางการค้ามีโอกาสเพิ่มมากขึ้น ถ้ามันจะต้องติดเรื่องของ กำแพงภาษี วันนี้ประเด็นต่างๆที่คุยให้ฟังก็ถือว่าต่อเนื่องนะครับจากที่ทางด้านอาจารย์สมชายภคภาสน์วิวัฒน์ซึ่งก็คุยให้ฟังส่วนหนึ่งจริงๆยังมีอีกหลายเรื่องที่ผมอยากคุยถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีเรื่องเกี่ยวกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ทำให้เวลาคุยอาจจะมีตกๆหล่นๆบ้างนะมีข้ามไปบ้างนะครับหรือแม้แต่สัญญาณที่มันไม่ดีอาจจะทำให้เนื้อหาไม่ครบบ้าง ผม จะนำอาจารย์สมชายภคภาสน์วิวัฒน์ มาคุยเพิ่มเติม อาจจะไม่ใช่เรื่องเวียดนามแล้วก็ได้ มาเลเซียก็น่าสนใจ นะอินโดนีเซียก็น่าสนใจเห็นไหม ตอนนี้หลายที่ที่เขาย้ายกำลังการผลิตไปที่อินโดนีเซียประชากรอินโดนีเซียกี่ล้านฮะ นึกดูว่าตลาดใหญ่ขนาดไหน มาเลเซียนี่ใกล้เคียงกับไทยมากแต่ทำไมน่าสนใจรัฐบาลก็ทำไมมีแผนดำเนินการมี vision ต่างๆและดึงดูดนักลงทุนต่างประเทศ เข้าไปลงทุนในประเทศเขาได้อัตราการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของมาเลเซียประมาณ 3% 4% ต่อเนื่องนะครับ บ้านเรานี่เฉลี่ยถ้าโตถึง 3% นี่หลายคนบอกว่าดีแล้ว แต่ไม่ได้ ผลกระทบ ที่เกิดขึ้น กับเศรษฐกิจ ในภูมิภาคนี้แน่นอนเกี่ยวข้องกับปากท้องของเราเกี่ยวข้องกับปากท้องการเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอุปโภคบริโภคเกี่ยวข้องกับเงินในกระเป๋าเรา ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับสำหรับ Money Biz วันนี้ไปแล้วครับ